สวัสดีครับผมบาวีครับผมอยู่กับช่องเจิดจาน Channel ครับผมมื้อนี้ ก็ว่างงานครับเดี๋ยว ไปหาหอยมาได้เดี๋ยวมากินหอยเชอรี่ครับผม ก็บ่ เนี่ยมีแต่ตัวใหญ่ๆครับเนี่ยครับ นี่ครับผม กินคนเดียวครับแซ่บคนเดียวกินคนเดียวม่วนคนเดียวอีกโอ้สบายเจ็ด ตัวบักใหญ่ครับ นี่ครับ น้ำจิ้มรสเด็ดแซ่บๆเลยครับผม นะ แซ่บครับ ผักครับ กินกับผักแซ่บๆไหม นี่ตัวนะครับ ไป เดี๋ยวใส่กับ นี่เอาใส่ผักนะ นี่ ผักมา ใส่นี่ตั้งน้ำจิ้ม นี่ครับ สุดยอด นี่ครับ ความแบบ หาง่ายๆครับบักหอย หอยบ้านนะน้ำคลองครับ แซ่บ นี่แหละ นี่ครับ นี่ตัวใหญ่ครับ หอยเชอรี่ครับ มันกัดเขาก็ไปเก็บมันมาต้มกินเลย โอ้โหมันนี่ตัวบักยางไงเลยครับ แซ่บครับแซ่บแซ่บ ต้องเอานี่มันออกนะครับเอา จากบ้านผมเบิ่นว่าหมกเขาหมกแกงครับต้องเอาหมกเขาหมกแกงนี่ออกนะ แล้วบางคนก็เอิ้นตาครับ นี่ เลย ผักมา พริก อันนี้พริก สูตรพริกแก้วนี่เฮ็ดเอง ตำสูตรบ่ดอกเฮ็ดไปงั้นล่ะจักแซ่บบ่แซ่บกินอย่างเดียว คำใหญ่บ่ เราพาไปหาไปเปล่า ไปไหม ไป หาไม่เป็นเนี่ย กินเป็นอย่างเดียว หาไม่เป็น ใช่ไหม นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเจิดจาน Channel นะครับผม สวัสดีครับ